สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามากับ Monkey นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นรถ Monkey ของ Stallion นะครับ125 cc นะครับเดี๋ยวดูรถโดยรวมนะก็เป็นรถเดิมๆนะครับนะก็มีเปลี่ยนแค่เป็นมัดไฟเล็กนะครับ มัดไฟเล็กก็คือเอาชุดสตาร์ทมือออกปกติรถ Stallion เนี่ยมันจะมีชุดสตาร์ทมือตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ รถคันนี้ก็ทำการ เปลี่ยนเป็นมัดไฟคว่ำนะครับเท่านี้เองนะครับที่เหลือก็เป็นเดิมๆทั้งหมด นะครับแล้วก็ในส่วนของคาบู นะครับคาบูอันนี้ก็ถูกเปลี่ยนมานะครับเป็นของเวฟ125นะเพราะว่าถ้าเป็นของ Stallion เดิมๆเนี่ยมันก็จะเป็น คาบูมิคุนิมานะครับก็วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือการ ใส่คาบูแดดลงไปนะครับนะก็ถามว่าใส่เพื่ออะไรนะครับนะจุดประสงค์ของผมก็คือต้องการ การตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับนะอาจจะทำให้ขับสนุกขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงคาบูเดิมกันก่อนนะครับนะคาบูเดิมเวฟ125นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังดูครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคาบูเวฟ125นะจริงๆรถแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สตาร์ทติดเดินเบาอยู่ สามารถขับได้ปกติเลยนะครับแต่ว่า ส่วนตัวคิดว่าในช่วงรอบปลายเนี่ยอาจจะ ขับไม่สนุกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ของเรื่องของการประหยัดน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนคาบูดูครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันเลยนะครับก็ค่อยๆถอดไปนะครับ ถอดกรองออกก่อนนะครับ ถอดกรองออก แล้วก็ถอดคาบูออกเลยนะครับ ขันข้อรีดออกเลยครับ นี่ถอดน็อตคอรีดนะครับ แล้วก็ถอดสายน้ำมันออกเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับคาบูเดิมออกมาแล้ว นะครับ นะครับประเก็นนะครับ นี้แกะมาจากของเดิมนะครับประเก็น เดี๋ยวใส่กับ คอคาบูที่ได้มานะครับ ใส่คอคาบูใหม่เข้าไปครับอันนี้เราใช้คอคาบูมิโอนะครับ อันนี้เราใส่แผ่นรองให้ครบๆเลยนะครับนะแผ่นไฟเบอร์นะครับแผ่นไฟเบอร์กันความร้อนนะครับ เราใส่เพื่อที่ ว่าเราจะได้ ความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยครับจะได้ไม่ขึ้นมาที่ตรงคอคาบูนะครับ มันจะทำให้เกิดอาการน้ำมันบางนะครับ นะครับต่อมาส่วนท่อแวคคัมตรงนี้นะครับก็ทำการอุดให้เรียบร้อย นะ อุดเลยนะครับ เอาสายอุดนี่แหละครับ ต่อมาเป็นส่วนของคาบูแดดนะครับ เดี๋ยวเรา แกะเช็คนมหนูกันก่อนนะครับ นะ นมหนูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เบอร์ ประมาณเบอร์100นะครับนมหนูเมน100นะครับนมหนู เดินเบาเบอร์35นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ลองก่อนนะครับ เอาละครับเราทำการเปลี่ยนนมหนูนะครับ ใส่นมหนูตัวใหม่เข้าไปนะครับเบอร์100นะครับ ตัวนี้เบอร์100นะ นมหนูเดินเบา35นะครับ นะครับไขให้แน่นพอดีนะครับ ใส่ถ้วยเข้าไปเลยนะครับ ถ้วยคาบู นะ โอเคครับต่อมาสกรูอากาศ เดี๋ยวเราหมุนไว้ก่อนหนึ่งรอบนะครับ นะ ก็นับไปเลยครับครึ่งรอบหนึ่งรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวประกับเดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับเดี๋ยวเรา ทำการ ใส่คาบูไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก็ถ้าเป็นคอ หลีดที่แบบว่าของเก่าเก็บไว้นานนะครับ มันก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อยางมันจะแข็ง นะครับ ก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ครับประมาณนี้ นะ เอานะครับต่อท่อน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ครับจัดท่าจัดทางก่อน ครับโอเคประมาณนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงคาบูแดดกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ประกับคันเร่งนะครับ นะแต่ว่าสวิตช์เดี๋ยวเราใช้ของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรารื้อชุดสายคันเร่งเดิมปลอกเร่งเดิมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ถอดปลายแฮนด์ก่อนนะครับ โอเค นะครับ ถอดปลอกเร่งออกนะครับ อันนี้จริงๆเราแปลงสายคันเร่งเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยาก ลองดูก่อนนะครับ นะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ ประกับเราก็ใส่เข้าที่เดิมครับ ต่อมาประกับแต่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราทำการ รื้อออกมาก่อนนะครับ รื้อเพราะว่าเราจะลอดสาย ขึ้นมานะครับ อันนี้อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นประกับชิ้นเดียวอาจจะไปอยู่ในตัวนี้นะครับ นี้ลองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทยอยดึงของเก่าออกก่อนก็ได้นะครับ นะครับไม่ได้แบบนี้ ออกมานะครับ ของใหม่เราก็ไล่ขึ้นไปทางเดิมนะครับ กรอบกลับเข้าไปท่าเดิมครับ เดี๋ยวประกับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะใส่ไปก่อนนะครับ นะครับเรามาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้ใส่ประกับคันเร่งไว้แล้วนะครับแต่เรายังใส่สวิตช์ไฟไว้อยู่ใน คราวนี้นะครับผมก็ได้ถอดชุดสวิตช์ไฟเดิมออกแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ เปิดปิดไฟหน้านะครับกับสวิตช์สตาร์ทมือนะครับตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับสตาร์ทมือนะส่วนตัวเปิดปิดไฟหน้าเนี่ยก็ตอนนี้เราทำการต่อตรงไว้ก่อน นะครับเราอาจจะเปลี่ยนสวิตช์ด้านซ้ายใน ภายภาคหน้านะครับนะตอนนี้ประกับครับดูครับอันนี้เรา เลื่อนเข้าไปแล้วนะจากเดิมนะครับตอนแรกที่เราวางสวิตช์ไว้ตรงนี้นะเราเลื่อนเข้าไปถึงสุดแฮนด์แล้ว นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวใส่ ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับนะถ้าเราใส่เงี้ยมันจะยากใช่ไหมครับ นะให้เราถ้ามีปืนลมนะครับเราเป่าลมนะครับ มันจะเข้าง่ายเลยครับ นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ แค่ดันเข้าไปเฉยๆเลย เท่านี้เองครับ เห็นไหมครับง่ายไหมครับ นะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ แล้วก็ ใส่ปลอกตุ้มปลายแฮนด์นะครับ นะตุ้มปลายแฮนด์ก็อย่าใส่ให้มันไปเบียดกับ ปลอกแฮนด์นะครับ ถ้าใส่เบียดเนี่ยมันอาจจะทำให้คันเร่งบิดฝืดได้นะครับ ครับตัวนี้ โอเคครับ ทดสอบนะครับ นะประกับแน่นดีนะครับ แต่คันเร่งโอเค เหมือนที่เราได้ เดินไว้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะครับ นี้เดินเบานะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนคาบูมังกี้สตาเลียนนะครับ นะก็ ไม่ยากนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ก็แนวทางก็ได้ บอกไปในคลิปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ